พามาเก็บผักอีตู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยให้เบิ่งสวนผักชี ผักหอมป้อมก่อนค่ะพี่น้อง พี่น้องทางฝั่งโขงเพิ่นบอกว่าเอาแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ แบบนี้ค่ะพี่น้อง ป้าลาวมาปลูกมาเพาะไว้เต็มสวนเต็มนานเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากผู้หยัง ผู้ใดอยากกินก็มาเก็บเอาเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูสิตัดผักอีตู่ไปแกงใส่วุ้นเส้นก่อน เมนูมื้อนี้จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักอีตู่นี่หนูก็สิตัดเอาแต่พอกินนะคะพี่น้อง เอากำหนึ่งก็พอนะคะ ส่ำนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราไปเฮ็ดแกงวุ้นเส้นกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวจ้าพี่น้อง เป็นแกงร่อนใส่ไก่ค่ะ นี่ค่ะ เมนูนี้ก็เคยเฮ็ดไปหลายเทื่อแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิกินวนเวียนอยู่จั่งซี้ละจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เมื่อกี้ก็พาไปเก็บผักอีตู่ แล้วก็ไปเบิ่งผักหอมป้อม ผักชีอะค่ะพี่น้อง ที่ปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ กำลังงามค่ะ มาจ้า เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็สิมีวุ้นเส้น มีผักอีตู่นะคะ ที่เราไปเก็บเมื่อกี้ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ มีไก่ แล้วก็มีพริกแกงที่หนูตำไว้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อุ้ย หนักค่ะ มาจ้า เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ที่ของหนูก็จะใส่น้ำมันค่ะพี่น้อง ลงไปผัดกับพริกแกงให้มันหอมนิดนึงค่ะ หนูก็บ่ฮู้ว่าคนอื่นเพิ่นใส่บ่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่หนูก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็สับคั่วบักพริกนี่ให้หอม แล้วค่อยจะใส่ไก่ค่ะพี่น้อง บักพริกเริ่มหอมแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แต่หนูก็จะเติมน้ำหน่อยนึง นี่จ้า เดี๋ยวต้มให้ไก่สุกจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง คือน้ำปลาร้า ผงปรุงรสนิดนึง พอมีความกลมกล่อมค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้องชูช้อนหนึ่งค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ เอาละทีนี้ค่ะ รอให้ไก่สุกเปื่อยจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง เฮาค่อยมาใส่วุ้นเส้นค่ะ ไก่สุกแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเปื่อยแล้ว เฮามาปิดท้ายด้วยวุ้นเส้นแล้วก็ผักอีตู่กันเลยค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง ปิดไฟกินได้ เดี๋ยวเฮามาแต่งข้าวกินกันเลยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ บ้านๆ ค่ะ มื้อนี้เฮ็ดเมนูอย่างเดียวค่ะพี่น้อง เป็นแกงร่อนหรือแกงวุ้นเส้นใส่ไก่ค่ะ กำลังฮ้อนๆ ควันฮ่วนๆ ค่ะ หอมผักอีตู่หลายหลาย หนูใส่บักหลายเลยค่ะ พาไปเก็บเมื่อกี้ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่ต้นหอมนิดๆ ค่ะ ไก่นี่ก็จะเป็นไก่น่องเล็กเนาะจ้ะพี่น้อง บ่มีไก่เป็นเนื้อเป็นชิ้นค่ะ เอามาสับแกงกำลังฮ้อนๆ ค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ลูกอีสาน ต้องกินข้าวเหนียวค่ะ ผู้ใดมักข้าวเจ้าก็กินข้าวเจ้าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน้าตารสชาติก็บ่ต้องบอกไผเลย แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ต้องชิมค่ะ นี่จ้ะ มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ ที่นี่ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ กดถูกใจค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อค่ะพี่น้อง ยังเป็นช่องน้องใหม่ค่ะ ก็เฮ็ดหลากหลายเมนูอาหารบ้าง เฮ็ดพาไปเบิ่งสวนบ้าง หรือเฮ็ดอิหยังที่เฮาลงมือเฮ็ดเองก็จะถ่ายทอดให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง นี่จ้า ขอบคุณหลายๆ กำลังใจที่มีให้กันเสมอมาค่ะพี่น้อง มาจ้า มากินข้าวด้วยกันค่ะ แกงร่อนใส่ไก่หรือแกงวุ้นเส้นนะจ้า